Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 어느샌가 나는 숙녀처럼 내 입술은 사근사근 그대 이름 부르죠. 그대와 발을 맞추며 걷고 너의 두 손을 잡고 네 어깨에 기대어 말하고 싶어. 고마워 사랑해 행복
สนับสนุนโดย Lisa Magazine LisaGuru ดอท คอม
이른 따스한 햇살 속에
อรุณสวัสดิ์ค่ะ กลับมาพบกับหมิงและรายการ Lisa Guru ที วี เป็นประจำ วันนี้หมิงก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ขอบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะเอาใจคุณสาวๆเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสาวๆที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ค่ะ
ก็แหมตอนนี้มิงกำลังอินกับพิธีมงคลสมรสของเจ้าชายวิลเลียมและเคทที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ งานนี้นอกจากจะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองพระองค์ ตลอดสองข้างทางของทางพระดำเนินกลับไปยังพระราชวังบักกิงแฮมแล้ว ในงานพิธีฉลองมงคลสมรสถูกจัดขึ้นโดยสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองและยังมีแขกรับเชิญจากนานาประเทศ รวมทั้งศิลปินคนดังมากมาย รวมไปถึงครอบครัวและเพื่อนสนิทของสาวเคทที่มาร่วมงานกว่าอีก หนึ่งพัน คนด้วยค่ะ
สาวๆ คนไหนที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เร็วๆนี้นะคะ วันนี้ขอบอกได้เลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
Kissing you baby, loving you baby. 눈을 감고 너의 입술에 키스를 하면 내
สาวๆ คนไหนที่ฝันอยากจะเป็นเจ้าสาวที่สวยและสง่างามที่สุดเหมือนอย่างเคสแล้วแล้วก็วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยดีกว่ากับช่วง Trends Update สาวๆ คนไหนที่อยากแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงแสนสวยเหมือนว่าที่เจ้าสาวเคทมิดเดิลตันพระคู่มั่นของเจ้าชายวิลเลียมส์แล้วแล้วก็ห้ามพลาดค่ะ
Trends Update สนับสนุนโดย L'Oreal
วันนี้นะคะช่วง Trends Update หมิงก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเทคนิคการเลือกชุดเจ้าสาวถึง สาม ร้านด้วยกัน เจ้าสาวคนไหนที่อยากจะเป็นเจ้าสาวสไตล์เจ้าหญิงแล้วแล้วก็พลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวค่ะ
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very
สวัสดีครับ ชื่อเอ็กซ์นะครับ เป็นดีไซเนอร์ของห้องเสื้อ Cosily by พิราชศักดิ์นะครับ
extraordinary. E
วันนี้ก็ได้มีโอกาส
is even more than anyone that
ได้มาแนะนำ สำหรับการแต่งตัวในเรื่องของชุดวิวาห์ให้กับเจ้าสาวหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังรอชมอยู่นะครับ ก็อยากให้เจ้าสาว ได้เลือกชุดวิวาห์ที่เหมาะสมกับสรีระของตัวเองนะครับ แล้วก็ ชอบ ครับแล้วเดี๋ยวพี่เอ็กซ์จะมาแนะนำรูปแบบทรงชุดแต่งงานนะครับ ทั้ง สาม รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับเป็นทรง mermaid นะครับ ทรงนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของเออการโชว์สรีระของเจ้าสาวได้ดี ซึ่งสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเนี่ย ก็ต้องการใฝ่หาที่จะอยากมีรูปแบบ รูปร่างของตัวเองเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อจะโชว์สรีระว่า ตัวเองมีสรีระที่สวยงามขนาดไหน ชุดทรง mermaid เนี่ยเหมาะกับคนรูปร่างที่ ค่อนข้างที่จะ perfect มีหน้าอก มีเอว มีสะโพกครบนะครับ แล้วก็ทรงต่อไปนะครับ เป็นทรง A-gland นะครับ ทรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่ารูปแบบทรงเนี่ย จะดูอลังการมากนะครับผม ก็จะเหมาะกับเจ้าสาวที่ มีสะโพกที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ หรือว่าเจ้าสาวทั่วไปก็ใส่ได้นะครับ ถ้าเกิดมีสะโพกเป็นปกติอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ดูสง่างามนะครับสำหรับทรงนี้นะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นทรงเป็นรูปแบบทรง A นะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยรูปแบบนี้จะเห็นได้ชัดว่ามีแขนนะครับ จะช่วยในเรื่องของการ ปิดช่วงรักแร้ที่มีเนื้อสำหรับเจ้าสาวที่มีเนื้อ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการพราง เนื้อตรงส่วนนั้นได้ดีมากนะครับ แล้วจะเห็นว่าลายตรงนี้เป็นโครเซ็ตจะช่วยบล็อก สำหรับเจ้าสาวที่ เจ้าเนื้อตรงช่วงหน้าท้องมีหน้าท้องจะช่วยบล็อกตรงนี้ได้ดีได้ดีเลยนะครับ
You and me will be lying side by side forever, forever. Under
และนี่ก็เป็นการ make over ให้เจ้าสาวกลายเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุด ครับสำหรับการแต่งหน้าของเจ้าสาวนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพี่เอ็กซ์อยากให้แต่งหน้าออกมาเป็นแนวธรรมชาติมากที่สุดเป็นตัวของเจ้าสาวเองมากที่สุดนะครับ โทนสีที่ใช้ก็คือจะเป็นสี earth tone สีชมพูอ่อนๆให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วจะทำให้เจ้าสาวดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับเราไม่ต้องไป แต่งให้ดูเปลี่ยนนะครับเป็นไงบ้างครับน้องกุ้งครับวันนี้แต่งหน้าแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยชอบมากเลยค่ะ
ครับดูเป็นตัวเองแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือสำหรับน้องกุ้งเนี่ย การแต่งหน้าที่จะต้องใช้เทคนิคการแก้ไขรูปหน้านะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองจุด นะครับจุดแรกก็คือช่วงแก้มน้องกุ้งเป็นคนมีแก้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้ดูหน้าเรียวขึ้น เราก็ใช้ shading เนี่ย ไรให้ดูหน้ายกกระชับขึ้นนะครับแล้วจุดที่สองเนี่ยก็คือบริเวณหนังตาช่วง หางคิ้วนะครับตรงนี้ก็จะมีชั้นของเนื้อเยอะเยอะมากเราก็จะไม่แต่งไปเน้นตรงช่วงนั้น ก็จะทำให้ดูน้องกุ้งเนี่ยสวยแบบเป็นธรรมชาติไม่ได้ไป ทำให้ตัวเองดูเปลี่ยนจากน้องกุ้งไปเลยนะครับ น้องกุ้งจะต้องแต่งเป็นโทนที่เนี่ยเป็นสไตล์แบบหวานๆน่ารักไม่ต้องแต่งให้เข้มมากและนี่คือ การ make over น้องกุ้งขึ้นมานะครับเป็นเจ้าสาวในฝัน ครับสำหรับเจ้าสาวที่กำลังมองหาชุดวิวาห์นะครับให้เหมาะกับบุคลิกของตัวเองเนี่ยก็มาได้ที่โคซิลี่นะครับเพราะว่าเรามีชุดหลากหลายรูปแบบ และก็ ให้ดูความเหมาะสมของเจ้าสาวว่าควรจะใส่รูปแบบไหนหรือถ้าเกิดเจ้าสาวท่านไหนยังไม่มีไอเดียก็สามารถให้พี่เอกออกแบบได้เลยนะครับที่โคซิลี่นะครับประชาชื่นสามสิบเอ็ดนี่เองครับขอบคุณครับ
ว้าวว้าวแหมหมิงชักจะอิจฉาแล้วสิคะคุณผู้ชม จากหญิงสาวธรรมดาธรรมดาแปลงร่างมาเป็นเจ้าหญิงได้สวยรัดขนาดนี้ แต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะหมิงยังมีชุดเจ้าสาวสวยๆ มาให้คุณคุณได้เลือกชมกันอีกค่ะ สาวๆ คนไหนที่ใฝ่ฝันอยากจะมีชุดแต่งงานที่แสนจะโมเดิร์นและเป็นเอกลักษณ์แบบไม่เหมือนใคร ต้องมาที่ร้านอมิตาค่ะ จะมีชุดแบบไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Sky together, together, and you will hold my heart inside your hand.
ส่วนสาวๆ คนไหนที่อยากสวยแบบคลาสสิก ใส่ชุดเจ้าสาวแบบไทยๆ แล้วแล้วก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ ลอร่า ที่ร้านนี้นะคะเรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของชุดไทยเป็นที่สุดเลยค่ะ เพราะที่นี่มีชุดเจ้าสาวแบบไทยหลายยุคหลายสมัยให้เลือกได้ตามใจชอบเลย แถมใครที่อยากแต่งงานตามแบบแผนไทยแล้วแล้วก็ที่ลอร่านะคะ เขามีบริการการแต่งงานแบบไทยไว้ครบวงจรไว้บริการอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าสาวๆยังไม่จุใจกับชุดเจ้าสาวที่มีให้เลือกหลายสไตล์ สามารถติดตามต่อได้ในนิตยสาร Wedding Magazine วางแผงแล้ววันนี้นะคะ
We can fly, forget them, forget them all. You told me, oh, we've got a long, long way to go together.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เคล็ดลับดีๆในการเลือกชุดเจ้าสาวกันไปแล้วนะคะ หวังว่าสาวๆคงถูกใจชุดเจ้าสาวที่หมิงเลือกนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และช่วงหน้านะคะ ใครที่ยังไม่มีไอเดียของขวัญให้คู่รักในงานแต่งงานนะคะ ต้องติดตามสาวแก้มให้ดีค่ะ เพราะว่าเธอนะคะ จะพาไปทำของขวัญแบบ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองกันเลยทีเดียว จะสนุกขนาดไหนนั้น ตามติดในช่วงนี้เลยค่ะ กับแก้มซ่าพาตลอน
Tips by Garnier Light Eye Roll On สาวทำงานที่เอาจริงเอาจังอย่างเรากว่าจะได้นอนก็ดึกดื่น แถมตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ยังเจอปัญหาขอบตาคล้ำเป็นหมีแพนด้าอีกใช่ไหมล่ะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ แค่พก Garnier Light Brightening Eye Roll On เพียงแท่งเดียว ก็ช่วยขจัดความหมองคล้ำและเหนื่อยล้ารอบดวงตาได้ดีสุดๆ เพราะได้เนื้อเจลเย็นใสสารสกัดจากธรรมชาติ พกพาง่าย แถมยังเติมได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย รับรองว่าสาวๆกลับมามีดวงตาสวยกระจ่างใสอีกครั้งแน่นอนค่ะ Tips by Garnier Light Eye Roll On.
Kissing you, baby. Loving you, baby.